พอได้แจ่วอยู่เด้อเนี่ย โอ้ย พุ่นน่ะ หน่อบักใหญ่หนึ่ง กำลังแหนง จะยอดอวบๆ พี่น้อง นี่ เพิ่นแหย่ มาหาแหย่ไข่มดแดงนำ นี่จักสิหมานหรือบ่ เก็บผักหนอกผักหนามแหน่ หาหน่อมองหน่อไม้แหน่ จักสิได้หรือบ่เนาะ ไปเบิ่งกัน อุ้ย พี่น้อง พ้อผักหนาม เก็บผักหนามนำ หนามอ่อน ผักหนามตามป่าตามเขา ธรรมชาติ หากินได้หลายอย่างมื้อนี้ กำลังงามๆ อ่อนๆ เอาไปลวกกินกับแจ่ว โอ้ เห็ดก็จนแห้ง พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย คนบ่พ้อ หาเอาแต่ยอดอ่อนๆ มาลวกกินกับแจ่ว ได้บ่หัวล้าน โอ้ คือยอดงามแท้ นี่พี่น้อง หาทุกอย่าง งามเด้ พอได้เก็บอยู่ได้ ออก เพิ่นก็ออกอยู่ เพิ่นออกตามริมห้วย แก่เบิดแล้ว ซุมนี่แก่เบิดแล้ว พอได้แจ่วอยู่เด้อเนี่ย ลวกกินกับแจ่วนี่ อุ้ย แซ่บคักเลยนี่ ต้นอ่อนๆ ส่วนมากก็สิมีต้นละยอดนี่แหละเนาะ ก็เลือกเอา เลือกเอาแต่ยอดอ่อนเนาะ ยอดแก่กินบ่ได้ เลือกเอา มักอยู่นำหลืบหินนี่ นี่ เกิดงามอยู่ได้นี่ ยอดอ่อนเพิ่น อ่อนเด้ อ่อนๆ หน่อย เอาได้แต่ยอดอ่อนๆ เพิ่น แซ่บแซ่บ ได้กินลวกกินกับตำแจ่ว ตัวนี้ยังอ่อนอยู่ได้นี่ ได้ กินได้ ลวกได้นี่ เหง้าก็อย่าแก่แน่ เด็ดออก อุ้ย หมุน หมุนกอหน่อไม้แล้วพี่น้อง มาเอาอันนี้ อ้าว หน่อไม้เกิด โอ้ย เสียดายเด้ บัดนี้บ่ได้ถือเสียมมาเบิ่งแน่ หั่น โอ้ย พุ่นน่ะ หน่อบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย บ่ได้ถือเสียมมาซ้ำ บ่ได้กินเพิ่นแล้วซั่น เอาไว้ให้ใหญ่ก่อน โอ้ย เสียดายเด้ บ่ได้ถือเสียมมาพี่น้อง หาเบิ่งหน่อไม้ ออกหน่ออยู่ โอ้ กอเก่ากอเดิมเบิด หน่อไม้ออกเกิดอยู่บ่เนี่ย หาเบิ่ง โอ้ย มีแต่แหนงพี่น้องเอ้ย ออกละ แหนง เสียดายเด้ บ่ได้เอาจอกเอาเสียมมา ตกต้นนั่นมันหน่อมันเอาบ่ได้ซ้ำ สมกอแท้ละ ถุงมือขาดไปละ อยู่ไหนเนี่ย โอ้ย เอาได้บ่เด้ อึบ กำลัง ได้ใหม่ๆ แกงแซ่บ หน่อแหนง นี่ เบิดแล้วบ่ หน่อนี่ หน่อไม้นี่ก็สิพอมีอีกแล้วนี่ หากบ่ได้เอาเสียมมาหาสัวหานี่ โอ้ย เสียดายเด้ ฉันอยากได้หน่อไม้หน่อนั้นแล้ว ได้แต่แหนงก็เอา ไปหาตื่มกันอยู่ในกอใหม่ เบิ่งทีแรกมันก็ละเป็นตาสั่ว เบิ่งกะดอเอาเสียมมานี่สั่วสิบ่มีบ่หน่อนางดินนั่น เป็นตามีอยู่ได้นี่ เบิ่งมีแต่ฮอยเขาเจ้าสั่วนี่ เสียมมาสั่วเบิ่งนี่มีหน่อนางดินนี่ก็น่าสิหลายอยู่นะ อุ้ย เสียดายเด้ ได้แต่แหนงมัน เอาแหนงนี่แหละมาแกงกิน หาตื่มกันหลายกอ นี่ นี่ อันนึง ยอดหนึ่ง ยอดหนึ่ง เอา บ่อนละยอด บ่อนละไดไป ตื่มกันได้หลายเอง เอ้ นี่ พอได้ลวกอยู่ตัว กินกับแจ่ว น้องป่าบอน อู้ย เคยกินอยู่บ่เนาะ อ่อมกินนี่ เพิ่นว่าเอาตัดยอดมันอ่อมกิน แต่ผู้ข้าบ่เคยกินดอก แต่เพิ่นว่าอ่อมแซ่บแหม นี่เด้พี่น้อง เพิ่นเอาอันนี้นี่ ยอดนี่ไปอ่อม ลำมัน ลำมันอ่อนมันไปอ่อม เอ้ย มดก็หลาย นี่ เพิ่นพากันตัดไปอ่อมเลย เหลือแต่ยอดมันเนาะ บ่ค่อยกินปานใด โอ้ ยอดนี่คืออ่อน แต่ว่าผักหนาม งามมาแท้ๆ นี่ นี่ อ่อนแฮง มากมากเลยนี่ กินกับอันลวก กินกับแจ่ว อวบดีขนาดเลย อ่อนอยู่ โอ้ย นี่ก็อ่อนดี มีแต่ยอดอ่อนๆ มีแต่ยอดอวบๆ พี่น้อง นี่ อวบแฮงงาม อุ้ย ทางนั้นก็แหย่ไข่มดแดงอยู่ พ่อใหญ่หัวล้าน ได้อยู่บ่ พอได้ก้อยอยู่บ่ พอได้ก้อยอยู่บ่ เอาไปเบิ่งแหน่
ย่างมาเบิ่งติล่ะ
พอได้ก้อยอยู่บ่เนาะ อุ้ย มันติง เออ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ ไข่ตึงนะ จ้า ไปหา อุ้ย ไข่ตึงๆ แม่ เป็นแม่เป่งเบิดล่ะ โอ้ย
เบิด
ไข่ เอาทุกอย่างมานี่ หาทั้งผักหนามทั้งไข่มดแดง พอได้ก้อยอยู่จ้า พอได้ก้อยอยู่ ไข่ตึงแม่นางก็มี อู้ เป็นแม่เป่งแล้วก็มี นี่จ้า ได้ไปหาทั้งไข่มดแดง ทั้งอันผักหนาม พอได้มาลวกกินกับแจ่ว หน่อไม้ก็ได้ ได้แต่แหนง บ่ได้เอาเสียมไปเนาะ เสียดายหน่อนั่นเด้ พอได้ลวกกินอยู่ ไข่มดแดงก็ได้ พอได้ก้อยอยู่ ผักหนามก็งามๆ ลวกกินกับตำแจ่วเหนียว โอ้ย เอา เอา เอา